สวัสดีค่ะกลับมาพบกับเอเลดี้ผีแดงกับช่วงเรื่องเล่าข่าวแมนยูกันเหมือนเดิมนะคะ วันอาทิตย์แทนที่จะได้หยุดพักผ่อนกัน แต่ผลงานเมื่อคืนวันเสาร์เนี่ยที่แพ้ยับไปให้กับเบรนท์ฟอร์ด 4-0 ทำให้อีริกเทนฮากเนี่ยได้สั่งยกเลิกวันหยุดของนักเตะนะคะ พอเฮิร์ตรายงานนะคะว่าทีมมีกำหนดหยุด 1 วัน แต่เทนฮากเนี่ยรู้สึกไม่พอใจกับผลงานของนักเตะเมื่อวันเสาร์นะเขาจึงให้นักเตะทุกคนเนี่ยมารายงานตัวที่แคริงตันเพื่อฝึกซ้อมพิเศษ เจสันเบิร์ดจากเทเลกราฟนะคะบอกว่าอีริกเทนฮากเนี่ยต้องการให้เซ็นสัญญากับกองกลางอีก 2 คนก่อนสิ้นเดือนสิงหาคมนี้นะ โดยหวังว่าจะสามารถเซ็นสัญญากับเอเดรียนราบิโอได้เนี่ยก่อนเกมกับลิเวอร์พูลแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะเจสันเบิร์ดก็บอกว่าตอนนี้แมนยูยังไม่ได้วางแผนในการประชุมติดตามผลสำหรับเอเดรียนราบิโอเลยนะเจสันเบิร์ดนะคะรายงานต่อว่าหลังจากที่อีริกเทนฮากเนี่ยได้ให้โอกาสนักเตะแมนยูได้พิสูจน์ตัวเองนะแต่ดูเหมือนว่าเขาจะยอมรับแล้วนะว่าการให้โอกาสนี้ไม่ถูกต้องนะเขาต้องเริ่มเร่งการเปลี่ยนแปลงแล้วตีเบตรายงานว่าเอเย่นของเทนฮากเนี่ยรู้สึกโกรธมากนะที่ผู้ใหญ่ในแมนยูเนี่ยไม่ได้ทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับเทนฮากก่อนที่เขาจะตกลงรับงานนี้นะโดยสัญญาเอาไว้ค่ะว่าจะซื้อนักเตะให้เทนฮากเนี่ย5คนในซัมเมอร์นี้ตอนนี้อีริกเทนฮากนะคะก็มีการ take action เรียกร้องทวงสัญญาในการซื้อนักเตะเพิ่มอีกอย่างน้อย 3 คนก่อนตลาดซัมเมอร์จะปิดลงในสิ้นเดือนนี้ มีรายงานว่าตอนนี้อีริกเทนฮากเนี่ยได้เดินทางไปคุยกับ frenkie de jong ด้วยตัวเองเลยนะ จริงๆดิวเนี่ยสำหรับ frenkie de jong ก็ยังไม่รู้เลยนะว่าจะจบลงยังไง เพราะว่าบาร์ซ่าเองเนี่ยก็ยังคงยืนยันกับเดยองนะว่าถ้ายังอยากจะอยู่กับบาร์ซ่าต่อเนี่ยยังไงซะก็ต้องลดค่าจ้างลง 50% เคลาโรเมโลนะรายงานว่าบาร์เซโลนาเนี่ยเห็นอย่างเงี้ยแอบจดชื่ออารอนวานบิสกาและดิโอโกดาโลเป็นตัวเลือกแบ็คขวาของทีมด้วยนะ เจสันเบิร์ดค่ะรายงานว่าพฤติกรรมของคริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยถูกพูดถึงว่าเห็นแก่ตัวและสร้างความเสียหายเป็นอย่างมากโดยเพื่อนร่วมทีมนะสกายสปอร์ตก็ยังระบุอีกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยต้องการเห็นการเปลี่ยนแปลงทัศนคติของพี่โดนะหรือว่าพวกเขาเองเนี่ยอาจจะต้องพิจารณายกเลิกสัญญากับพี่โดหลังเกมกับเบรนท์ฟอร์ดอีริกเทนฮากเนี่ยได้ให้นักเตะเดินไปขอโทษแฟนบอลนะที่ตามมาเชียร์ถึงในสนามซึ่งนักเตะคนอื่นๆเนี่ยอย่างเช่นดาบิดเดกอาอีริกเซนบรูโน่มาคัสแรดฟอร์ดเนี่ยก็เดินมาขอโทษแฟนบอลนะแต่ว่าพี่โดเนี่ยไม่ไปแถมยังทำท่าแบบยักไหล่แล้วก็เดินกลับเข้าไปเลยอันนี้ก็เป็นพฤติกรรมที่แอบผิดหวังกับพี่โดนิดๆนะเอมี Instagram Facebook TikTok YouTube ภายใต้ชื่อ Lady ผีแดงยังไงฝากกดติดตามกันด้วยนะคะวางลิงก์ทุกช่องทางให้แล้วใน description จิ้มลิงก์กันได้เลยหรือใครอยากพูดคุยกับเอเป็นการส่วนตัวแอดไลน์มาได้เลยที่ @lady99 คิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันบ้างใต้คลิปนี้นะคะ ถ้าเราเป็นเด็กผีเราคือเพื่อนกันค่ะ